สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม YELAPARK ในเกม Roblox Map blox fruit ตอนนี้ก็เพิ่งสดๆใหม่ๆเลยนะครับสำหรับ UPDATE 17 โดยแอดมินก็ได้บอกว่ามันเป็นแค่ part หนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่สาม part ก็รอไปได้เรื่อยๆ อัปเดต part หนึ่งนี้นะครับก็มีของเข้ามาใหม่มากมาย แต่สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกาะที่เพิ่มมาใหม่ แต่ก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วย แล้วไปดูกัน เอาละอย่างแรกนะครับเกาะที่ถูกเพิ่มขึ้นมาจะมีอยู่สองเกาะด้วยกัน ทั้งสองเกาะเนี่ยอยู่ที่โลกที่สาม เพราะว่าตอนนี้เวลผมมันไม่ตันแล้วนะครับ ดูดิ อัปเดตนี้เวลมันก็จะตันที่ สองพันสองร้อย ซึ่งที่ฟาร์มใหม่ก็คือสองเกาะที่ผมพูดถึงนั่นแหละครับ มันก็เลยอยู่ในโลกสาม เกาะที่ถูกเพิ่มขึ้นมาก็จะชื่อว่า Ice Cream Land และ Peanut Land นะครับ Peanut Land จะเป็นเกาะสำหรับเวล สองพันเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน Ice Cream Land จะเป็นเกาะที่เอาไว้ฟาร์มเลเวล สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จนถึงเวลตัน สองพันสองร้อย เลย เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปดูเกาะของ Peanut Land ก่อน เนี่ยครับ Peanut Land มันก็จะเป็นเกาะเหมือนรูปพวกขนมอะพวกถั่ว เออ พวกถั่วดิ ใช่ถั่ว Peanut คือถั่ว ส่วนข้างๆก็จะเกาะไอศครีม เกาะนี้ก็จะอยู่ประมาณระหว่างเกาะเต่าและเกาะต้นไม้นะครับ ที่รับ quest ของเกาะมันก็จะอยู่ประมาณกลางเกาะเลยนะ แค่มาหน้าเกาะแล้วก็เดินเข้ามาก็จะเห็นเลยที่ set spawn ด้วย สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เราจะต้องตีในเกาะนี้จะเป็นในส่วนของ Peanut Scout ตัวนี้เลย ตัวนี้ฟาร์มตั้งแต่เลเวล สองพันเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันหนึ่งร้อย ได้เลย คราวนี้เมื่อเราเลเวล สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็จะต้องมาตี เอ็น พี ซี พวกที่อยู่หลังเขานี่เลย เอามันหายไปหมดละ คนตีไปหมดละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยพวกที่มันตีอยู่นะ อยู่หลังเกาะเลยนะพวกเนี้ย ต่อไปเมื่อเราฟาร์มจนถึงเวล สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็จะไปเกาะต่อไปเลยนะครับ เกาะไอศครีม อยู่ตรงข้างๆนี่เลย อ่า นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าเกาะ เอ็น พี ซี รับ quest ก็อยู่แถวด้านหน้าเกาะเลย เอ็น พี ซี ตัวแรกจะอยู่แถวหน้าเกาะ ตีได้ตั้งแต่เวล สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ เมื่อตีถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ไปตี เอ็น พี ซี ตัวต่อไปได้ ตัวนี้จะอยู่ประมาณกลางเกาะแถวใต้ถ้วยไอศครีมยักษ์ พวกนี้ก็จะตีได้จนถึงเวล สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลย จากนั้นเราก็จะตีบิ๊กมัมได้ ซึ่งบิ๊กมัมจะ drop ของอะไรหรือว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกทีแล้วกัน อ่าที่เกิดของบิ๊กมัมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงไอศครีมอ่ะ หายากหน่อย มันจะอยู่ข้างบนเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดนะ เพราะว่าคนน่าจะแย่งกันตีไปหมดละ ดูจากไกลๆก็จะเป็นตรงไอศครีมก้อนแรกเลยนะ เราสามารถไต่ช้อนไอศครีมขึ้นไปได้เลย อยากตีบิ๊กมัมมากเลย แต่ว่าคลิปหน้ามาทำให้ดูอีกทีดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำเกาะใหม่และการฟาร์มเวลไปเล็กๆน้อยๆก็พอ แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไรต่อ บ๊ายบายครับ